สวัสดีครับ แฟนๆ วอลเลย์บอล แฟนๆ บ่าวสองลูกที่น่ารักทุกท่าน กีฬาที่น่าติดตามดู กีฬาที่น่าลุ้นน่าเชียร์วันนี้ เสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 ลีกที่สาวไทยแข่ง วันนี้ลุ้นลีกญี่ปุ่นครับ ไปดูเลยครับ วีคัพ ลีกญี่ปุ่น 6 เมษายน 2567 มีสาวไทยแข่งหนึ่งคู่ครับ วันนี้ลุ้นสาวไทยหนึ่งคู่ ผ่านเข้ามารอบที่ได้ กลุ่ม A พบกลุ่ม B ผ่านเข้ามาครับ อิตาชิ ริวาเล่ แนนทัดดาว เป็นที่สองของกลุ่ม วันนี้มีรายการแข่งที่สองพบที่หนึ่ง มีถ่ายทอดมา มีลิงก์มา บ่าวสองลูกจะนำมาปักหมุดเชียร์ลุ้นกีฬาวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น แนนทัดดาว นึกแจ้งไปด้วยกันครับ ช่วงภาคบ่าย 13 นาฬิกา 30 นาที มาล่าหน่อย ช้าหน่อยก็ 14 นาฬิกาครับ เพราะคู่แรก 11 นาฬิกากว่าๆ สาวไทยครับ อิตาชิ ริวาเร่ พบโอกายาม่า ซีกัล ผ่านหรือไม่ผ่าน ทราบผลแน่นอน ภาคบ่ายวันนี้ ส่วนอีกคู่ เจที มาเวรัส พบเดนโซ อาริบิ เจที มาเวรัส เดนโซ อาริบิ มีลิงก์มา บ่าวสองลูกจะนำปักหมุดให้ แต่คู่ฮิตาชิภาคบ่าย วันนี้เชียร์ลุ้นสาวไทยครับ เชียร์แน่ๆ แนนทัดดาว ลุ้นลุ้นไปด้วยกัน แล้วพบกันตามเวลาครับ เอ๊ะ ผมว่ามานะ